เอาละครับคุณผู้ฟังสิ่งที่เกิดขึ้นที่อเมริกาเมื่อไม่กี่วันมานี้ มันคือการประกาศศักดาของทีมไทยแลนด์ที่ทำเอาทรัมป์ต้องหันมาง้อไทยกันเลยทีเดียว หลังจากที่คุณศุภจีของไทยเราเดินเกมรุกบุกสหรัฐเอง และมีโพสต์ใน Facebook ของคุณชัยรัตน์ คงศุภมานนท์นักธุรกิจไทยในอเมริกา ที่แกออกมาโพสต์เล่าเบื้องหลังการทำงานของรัฐมนตรีศุภจี สุธรรมพันธุ์ที่ผมอ่านแล้วบอกเลยท่านเก่งของแท้ คือเราเห็นข่าวรัฐมนตรีไปเมืองนอกมาเยอะ เจรจามาก็แยะ แต่รอบนี้มันต่างออกไปครับ มันไม่ใช่การไปขอความเห็นใจหรือไปง้อให้เขาช่วยซื้อของ แต่เป็นการไปแบบเหนือชั้น ไปแบบผู้คุมเกม
ช่วงนี้ต้องขอชมคุณศุภจีเลยค่ะ ว่างัดกลยุทธ์มาใช้แต่ละทีนี่เฉียบๆทั้งนั้น
ใช่ไหมล่ะครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกก่อนเลย คือเรื่องที่ว่าทำไมสหรัฐต้องเป็นฝ่ายเดินเข้ามาคุยกับไทยก่อน ต้องบอกแบบนี้ครับว่าตอนยุคประธานาธิบดีทรัมป์กลับมานี่แกเล่นบทโหดทั้งนั้นเลยคืออเมริกาต้องมาก่อน หรือ America First ใครขาดดุลแกนะแกฟาดภาษีหมดเลย คือถ้าใครทำแกเจ็บแกเอาคืนหมดครับ ภาษีพื้นฐานล่อไป 19%ลองนึกสภาพประเทศเล็กๆสิครับ เหงื่อแตกพลั่ก แต่ว่าไทยเรานิ่งครับ นิ่งเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะเรามีของดีครับ
คืออะไรเหรอคะ
คืองี้ครับ คุณชัยรัตน์แกบอกว่า คุณศุภจีแกมองเกมขาด แกหามุมชกที่เราได้เปรียบ คือแกไม่ได้มองว่าไทยเป็นแค่คนขายของ แต่แกมองว่าไทยคือจิ๊กซอว์ที่หายไปของอเมริกาครับ คืออเมริกาเนี่ยตัวโตซะเปล่า แต่มีจุดตายครับ จุดตายคือความมั่นคงทางอาหารและวัตถุดิบสำคัญอย่างยางพาราและแร่หายาก คืออเมริกามีเงิน แต่เงินกินไม่ได้ครับ เวลาเกิดวิกฤตหรือรบกันขึ้นมา ข้าวปลาอาหาร ยางล้อเครื่องบิน ยางล้อรถทหารมันเสกขึ้นมาเองไม่ได้
อ๋อ คือเราถือไพ่เหนือกว่าตรงที่เรามีทรัพยากรที่เขาผลิตเองไม่ได้สินะคะ
ถูกต้องครับ นี่คือคำตอบที่ว่าทำไมเขาต้องมาคุยกับเรา เพราะถ้าเขาไม่คุยกับเรา แล้วเราหมั่นไส้ส่งออกยางพาราไปให้จีนหมด หรือกักข้าวหอมมะลิไว้กินเอง คนที่เดือดร้อนคือคนอเมริกันครับ เงินเฟ้อจะพุ่งข้าวของจะแพง ดังนั้นการที่คุณศุภจีวางตำแหน่งไทยเป็นหุ้นส่วน ไม่ใช่ลูกไล่ มันเลยทำให้เขาเกรงไงครับ ไม่เหมือนบางประเทศที่ทำได้แค่ตัดราคาของถูกถูกแต่ไม่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์แบบเราครับ
แล้วความมั่นคงทางอาหารนี่สหรัฐเขาขาดแคลนขนาดนั้นเลยเหรอคะ
นี่แหละครับคือความเข้าใจผิดของทั้งโลก คิดว่าอเมริกาปลูกข้าวสาลี ปลูกข้าวโพดได้เยอะแล้วจะไม่อดตาย แต่จริง ๆ แล้วความหลากหลายคือหัวใจครับ เพราะอเมริกาผลิตแป้งได้ แต่เขาผลิตแบบที่เรามีไม่ได้ อย่างข้าวหอมมะลิเนี่ยครับ คุณรู้ไหมว่าปี 2567 แล้วต่อเนื่องมาปี 2568 เนี่ย บริษัท Otis McAllister ซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่นำเข้าข้าวของอเมริกาเนี่ยครับเขานำเข้าข้าวไทยแบบทุบสถิติเลยนะครับ ตั้ง 118,000 ตัน คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 5,000 กว่าล้านบาทนะ
หูเยอะมากเลยนะคะเนี่ย
เยอะสิครับ และที่สำคัญคือเขาปลูกเองไม่ได้ครับ พื้นที่ในอเมริกาอย่างแคลิฟอร์เนียที่เคยปลูกข้าวเจอปัญหาภัยแล้ง เจอต้นทุนน้ำแพงผลผลิตสู้เราไม่ได้รสชาติไม่ต้องพูดถึงคนละชั้นครับ เพื่อนบ้านเราบางประเทศพยายามจะโปรโมทข้าวตัวเองว่าดีอย่างนั้นอย่างนี้ แต่พอเอาเข้าปากปุ๊บฝรั่งเขารู้ครับ ลิ้นเขาไม่จระเข้นะครับ ของไทยเรามีความหอมความนุ่มที่เป็นเอกลักษณ์ คือคุณศุภจีอ่านเกมขาดว่าอาหารไทยคือความมั่นคงของสหรัฐ ท่านไม่ได้ไปขายข้าวสาร แต่ท่านไปขายหลักประกัน คือท่านบอกอเมริกาว่า you อยากให้คนของ you ไม่อดอยาก you อยากให้คนเอเชียในอเมริกาพอใจ you ต้องมีข้าวไทย นี่แหละครับคือการเปลี่ยนสินค้าเกษตร ให้เป็นอาวุธทางทูตที่เฉียบคมมาก คือเราไม่ง้อเขา แต่ทำให้เขารู้สึกว่าขาดเราไม่ได้ ถ้าขาดไทยไป shelf วางของในวอลมาร์ทหรือคอสโก้จะโล่งไปครึ่งแถบเลยนะครับ พวกทูน่ากระป๋อง สับปะรดกระป๋อง แป้งมันสำปะหลังที่เอาไปทำขนมปังปลอดกลูเตน พวกนี้ไทยครองตลาดทั้งนั้น
แล้วที่เขาบอกว่าความลึกเชิงกลยุทธ์ระดับ CEO ของคุณศุภจีทำให้ข้อต่อรองเราคมกว่าเดิมนี่มันขนาดไหนคะ
โอ้โห ตรงนี้แหละที่ผมชอบที่สุดเลยครับ คือคุณศุภจีเนี่ยพื้นเพท่านมาจากเอกชน เป็น CEO ระดับตำนานเลยแหละครับ ทั้งไทยคม ทั้งดุสิตธานี และอย่างสไตล์การทำงานแกเป็นสไตล์ micro management หรือการลงรายละเอียดแบบยิบย่อย คุณชัยรัตน์เล่าใน Facebook ว่าขอให้ช่วยลดภาษีหน่อยครับ แต่ท่านจี้ถามเลยว่าสินค้าตัวไหน
คือถามเจาะจงเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ปกติเวลาเจรจาการค้าถ้าคุยภาพรวมมันจะติดขัด เพราะอเมริกาก็ต้องปกป้องเกษตรกรเขา แต่คุณศุภจีแกทำการบ้านไปดีมาก แกเจาะเป็นรายพิกัดศุลกากรหรือ HS Code เลยครับ คือแกดูว่าอันไหนที่อเมริกาผลิตไม่ได้ อันไหนที่อเมริกาขาดแคลน แล้วแกเอาข้อมูลนั้นไปยันหน้าเลยว่านี่ไง you ไม่มีอันนี้ ถ้า you เก็บภาษี 19% คนอเมริกันต้องซื้อของแพงขึ้นนะ you จะยอมให้เงินเฟ้อขึ้นหรอ
โอ้โห เป็นการต้อนเข้ามุมด้วยข้อมูลจริง ๆ ค่ะ
นี่แหละครับคือความแตกต่างระหว่างนักการเมืองอาชีพกับนักบริหารมืออาชีพ คุณศุภจีแกเอาวิธีคิดแบบธุรกิจมาใช้ครับ คือ win-win แต่เราต้อง win แบบมีศักดิ์ศรี แกไม่ได้ไปขอลดภาษีมั่วซั่ว แต่ขอเฉพาะตัวที่เขาก็ได้ประโยชน์ มันทำให้ข้อต่อรองเรามีน้ำหนักมาก เพราะมันตั้งอยู่บนผลประโยชน์ของอเมริกาเองด้วย ส่วนเขมรน่ะเหรอครับ ยังส่งทูตไปพูดบทเดิมๆว่าเออเป็นเพื่อนกันนะ ลดให้หน่อย คือฝรั่งเขาไม่สนหรอกครับ เขาสนแค่ว่าเขาได้อะไร และคุณศุภจีแกตอบโจทย์นั้นเขาได้ครับ แล้วที่ท่านกล้าถามตรงๆว่า แล้วสินค้าไหนที่คุณขาดเนี่ย ถือว่าใจกล้ามากเลยครับ คือแทนที่เราจะเดาใจเขาหรือพยายามยัดเยียดขายของที่เรามี ท่านใช้วิธีย้อนรอยกลับ ท่านถามเขาเลยว่า you ขาดอะไรบอกมา เดี๋ยว I จัดให้คำถามนี้มันเปลี่ยนสถานะเราจากคนขายเป็นผู้แก้ปัญหาทันทีครับ พอเราเป็นคนแก้ปัญหาให้เขา เขาก็ต้องเกรงใจเราไงล่ะครับ พอบอกว่าขาดอะไรปุ๊บ อเมริกาก็จะกาง list ออกมาเลยว่า อ๋อ ช่วงนี้ขาดเนื้อปูแกะนะ ขาดแป้งมันเกรดพิเศษนะ ขาดยางแท่งเกรดนี้นะ คุณศุภจีก็จะบอกโอเค ไทยเรามี งั้นตัวนี้ต้องอยู่ในข้อยกเว้นภาษีนะ ต้องอยู่ในบัญชีแนบท้ายที่ 3 หรือ Annex T ให้เราด้วย
บัญชีแนบท้ายที่ 3 หรือว่า Annex P นี่มันคืออะไรคะ
มันคือคัมภีร์เทวดาในยุคสงครามการค้าของทรัมป์เลยล่ะครับ คือทรัมป์แกจะเก็บภาษีทุกคน 19%ใช่ไหมล่ะครับ แต่แกจะมีบัญชีลับเล่มหนึ่งชื่อ Annex T
และไอ้นี่แหละครับ ถ้าสินค้าใครมีชื่ออยู่ในบัญชีนี้ภาษีเป็น 0% ในขณะที่คนอื่นโดน 19 โดน 20 ไทยเราถ้าเจรจาเอารายชื่อสินค้าเข้าไปอยู่ใน Annex T ได้ คือเราชนะขาดเลย และนี่คือสิ่งที่คุณศุภจีกำลังทำ คือการเอาสินค้าไทยยัดเข้าไปในบัญชีนี้ทีละตัวทีละตัวด้วยคำถามว่าคุณขาดอะไร นี่แหละครับมันคือการเจรจาที่วัดกันด้วยข้อมูลรายสินค้าจริง ๆ แต่ว่ารัฐมนตรีต้องรู้ว่ารหัสสินค้าสินค้าเยอะเลยครับ อย่างรหัสสินค้า 1006.30 คือข้าวหอมมะลิเกรดไหน ต้องรู้ว่ายางพาราเบอร์ 20 มันเอาไปทำล้อรถทหารรุ่นไหนได้บ้าง ข้อมูลพวกนี้ถ้าไม่ทำการบ้านมันหนัก ไม่ลงลึกระดับนี้แบบที่ท่านเคยทำตอนอยู่ไทยคมหรือดุสิตธานี ไม่มีทางรู้ครับ และถ้าไม่รู้ก็จะโดนฝรั่งหลอก หรือไม่ก็คุยกันไม่รู้เรื่อง แต่คุณศุภจีรู้หมดครับ รู้กระทั่งว่าสต็อกของลูกค้าเหลือเท่าไหร่
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ
ไม่งั้นคุณชัยรัตน์ไม่บอกหรอกครับว่าท่านลงรายละเอียดลึกมาก ไม่ใช่แค่พูดไปเรื่อย แล้วในขณะที่บางประเทศรอเก้อเนี่ย ตอนนี้ไทยคือตัวจริงในภูมิภาคครับ สหรัฐเขามองเกมขาดว่าถ้าเขาจะสู้กับจีน เขาต้องมีพันธมิตรที่พึ่งพาได้จริงในอาเซียน ส่วนเขมรน่ะก็จีนจ๋าเลย ลาวล่ะ ก็เสร็จจีนไปแล้ว พม่าแล้วก็วุ่นวาย เหลือใครล่ะครับ เหลือไทยที่ดูดีที่สุดแล้วไงตอนนี้ มีโครงสร้างพื้นฐานดีที่สุด แถมมีท่าเรือแหลมฉบัง มีนิคมอุตสาหกรรม และที่สำคัญมีอาหารและวัตถุดิบที่เขาขาดไม่ได้ด้วย การที่เขาเปิดโต๊ะเจรจากับเราก่อน และยอมคุยเรื่อง reciprocal trade framework แบบลงลึก แสดงว่าเขาให้เกียรติเราและเห็นค่าเรานั่นเองครับ
แล้วที่บอกว่าคุณศุภจีไปที่ไหน ที่นั่นดีขึ้นแบบวัดผลได้จริง อันนี้มีข้อมูลยืนยันไหมคะ
แหมตัวเลขมันโกหกกันไม่ได้หรอกครับ อย่างตอนที่คุณศุภจีอยู่ไทยคมใช่ไหมครับช่วงปี 2566 ท่านพลิกนรกเลยครับ จากบริษัทที่มีปัญหาเยอะแยะกำไรพุ่งไป 400 กว่าเปอร์เซ็นต์ในไตรมาส 2 ปีนั้น ท่านไปไล่บี้เจรจาข้อพิพาทจนได้เงินคืนมาตั้ง 300 ล้านบาทเนี่ยนี่คือฝีมือการเจรจาล้วนๆครับ แล้วตอนอยู่ดุสิตธานียิ่งชัดเลยครับ
ทำไมคะ
คือท่านก็ไปต่อวิกฤตโควิดเลยช่วงนั้นโรงแรมปิดหมดนะฮะแต่ท่านไม่ยอมแพ้ ท่านปรับพอร์ต ไปลุยเรื่องอาหาร ไปทำโรงเรียนสอนทำอาหาร ไปลุยโครงการดุสิตเซ็นทรัลพาร์ค จนขายห้องพักหรูได้เกือบ 94% กวาดเงินเข้าบริษัทหมื่นกว่าล้านบาท ทั้งที่โรงแรมเก่ายังทุบสร้างใหม่อยู่เลย นี่คือวิสัยทัศน์ครับ จากที่เคยพึ่งแต่ค่าห้องพัก ท่านกระจายความเสี่ยงจนบริษัทรายได้โตเอาโตเอา ปี 2567 รายได้โตทั้ง 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ และยิ่งพอมาอยู่กระทรวงพาณิชย์เนี่ย ท่านก็เอาวิชาเดียวกันมาใช้อะคือไม่ยึดติดกับวิธีเดิมๆ ท่านมองสินค้าเกษตรไทยใหม่ ไม่ได้มองเป็นของหาได้ทั่วไป แต่มองเป็น Luxury เป็น Security ที่โลกต้องง้อเลยละครับ แล้วความสำเร็จเนี่ยมันเกิดจากการเจาะลึกแบบไมโครจริงๆครับ
การเจาะลึกแบบไมโครนี่มันช่วยกับการบริหารประเทศยังไงคะ
อ่ะคือปัญหาของไทยที่ผ่านมาเนี่ยครับเรามีนโยบายสวยหรูแต่ปฏิบัติไม่ได้จริงเพราะติดขัดที่ระเบียบหยุมหยิม แต่คุณศุภจีท่านลงไปแกะไอ้ระเบียบหยุมหยิมพวกนี้แหละ ท่านถามทีมงานว่าติดตรงไหนติดบรรทัดไหนแก้บรรทัดนั้น เหมือนตอนอย่างโพสต์คุณชัยรัตน์บอกอะทีมงานเทน้ำให้ท่านยกมือไหว้ นี่คือความใส่ใจ ท่านใส่ใจคนใส่ใจงานและใส่ใจรายละเอียดของสินค้าแต่ละตัว พอท่านรู้จริงข้าราชการก็ตื่นตัวครับ ไม่กล้าทำงานลวกๆ เอกชนก็มั่นใจว่า เฮ้ย รัฐมนตรีคนนี้คุยรู้เรื่องว่ะ มันเลยเกิดพลังขับเคลื่อนมหาศาลครับ แล้วถ้าถามว่าทำไมทุกคนถึงประทับใจ แล้วเรื่อง Food Security Hub ระดับโลกเนี่ย ไทยจะเป็นได้จริงเหรอ ขอตอบเลยว่าเป็นได้จริงและเป็นไปแล้วอะครับ ต้องบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีคนพูด แต่เป็นครั้งแรกที่มีคนวางหมากอย่างเป็นระบบขนาดนี้ คุณศุภจีไม่ได้แค่บอกว่าเราจะเป็นครัวโลกแล้วจบ แต่ท่านไปจับมือกับเอกชน ไปคุยกับโอทิส แม็กอลิสเตอร์เพื่อดู demand จริง ๆ ท่านไปดันเรื่อง long stay visa ดึงฝรั่งมีตังค์มากินมาอยู่ในไทยเพื่อสร้าง demand ในประเทศด้วย คือท่านทำครบวงจรอ่ะ และที่สำคัญนะครับ
ค่ะ
และตอนนี้ต้องบอกเลยครับว่าภาวะโลกร้อน เอลนีโญ สงครามยูเครน สงครามการค้าจีนอเมริกา ทั้งหมดนี้เนี่ยครับมันทำให้อาหารขาดแคลน ประเทศที่ผลิตอาหารได้เหลือเฟืออย่างไทยคือโอเอซิสครับ ข้าวไทย ยางไทย ผลไม้ไทยมันกลายเป็นของหายาก อย่างเพื่อนบ้านเราบางประเทศ ปลูกข้าวก็ได้ผลผลิตต่ำ น้ำท่วมทีก็เจ๊ง แต่ไทยเรามีระบบชลประทานที่ดีกว่า และแม้จะยังต้องปรับปรุงก็เถอะ แต่เรามีเทคโนโลยีการแปรรูปที่ดีกว่า เราเลยเป็นฮับได้จริง ๆ ถ้ามีการบริหารจัดการที่ดี ซึ่งตอนเนี้ยเรามีแม่ทัพที่ถูกคนแล้วครับ
สรุปแล้วการเจรจาครั้งนี้ไม่ได้ไปง้อ แต่เป็นการไปยื่นดีลที่เขาปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เพราะมันเป็นดีลที่win-win แบบสุดๆเนี่ยแหละครับ ลองนึกภาพคนอเมริกันกำลังปวดหัวกับเงินเฟ้อ ประชาชนบ่นว่าของแพง ทรัมป์ก็ต้องกดดัน คุณศุภจีเดินเข้าไปบอกว่า เฮ้ย you I ช่วย you ได้นะ I มีสินค้าคุณภาพดี ราคาดียิ่งกว่าที่ you ไปซื้อจากที่อื่น แถม I ยอมลดภาษีนำเข้าสินค้าทุนเครื่องจักรไฮเทคจาก you ให้ด้วยภายใต้ reciprocal trade แลกกับ you ยกเว้นภาษีสินค้าเกษตรของ I คือเรายอมลดภาษีเครื่องจักรเทคโนโลยี RI รถยนต์ EV บางประเภทจากอเมริกา เพื่อให้เอกชนไทยต้นทุนต่ำลง ในขณะเดียวกันเราก็ได้สิทธิ์ส่งออกข้าวยางอาหารเข้าอเมริกาแบบ 0% ภาษี นี่คือดีลที่เขาปฏิเสธไม่ได้ เพราะถ้าเขาปฏิเสธเขาก็เสียตลาดไทยให้จีน ซึ่งเขาก็ไม่ชอบอีก แล้วคนของเขาก็ต้องกินของแพง มันเป็นการยื่นคำขาดแบบสุภาพครับ และผมเชื่อว่าถ้าเรามีคนเก่งๆแบบนี้ แล้วคนไทยเรารวมพลังกันไม่มัวแต่ไปทะเลาะกันเอง ประเทศไทยเราไปไกลแน่นอน กดไลค์และกดกระดิ่งช่องเรา เพื่อไม่พลาดข่าวเราสองคนทันและมิน สวัสดีครับ